สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เพื่อซักซ้อมการรับสมัครรับเลือกตั้ง ในวันที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และเพื่อซักซ้อมการรับสมัครรับเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยมีการระบุรายละเอียดว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยให้จัดการเลือกตั้งภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนด ดังนั้นเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้อง มีประสิทธิภาพ และทันตามกำหนดระยะเวลา จึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมและชี้แจงทำความเข้าใจในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และเพื่อเป็นการซักซ้อมการรับสมัครการเลือกตั้งในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดเขตพื้นที่การเลือกตั้งเป็น สาม เขตเลือกตั้ง รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง ประกอบด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มี แปด หน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่สอง มี สิบ หน่วยเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งที่สาม มี เก้า หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งได้มีการส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีพิจารณาแล้ว และเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดแผนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีดังนี้ วันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี วันที่ สามถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเพิ่มชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และวันถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หลังวันเลือกตั้ง เจ็ด วัน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลการเลือกตั้ง กรณีไม่มีการร้องเรียน นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า การเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งท้องถิ่น ตามที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้แจ้งต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ในขณะนี้เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้มีการเตรียมความพร้อมรับการเลือกตั้ง โดยได้มีการกำหนดเขตพื้นที่เลือกตั้งเป็น สาม เขตเลือกตั้ง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสนเรื่องหน่วยเลือกตั้ง โดยจะมีการติดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ณ บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้ประชาชนสามารถมาตรวจสอบบัญชีรายชื่อ พร้อมกับหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีสามารถมีสมาชิกสภาเทศบาลได้เขตละ หก คน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน นายกเทศมนตรีจำนวน หนึ่ง คน ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้เร่งจัดศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีชั้นสอง ในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสถานที่ เจ้าหน้าที่ ในการเตรียมรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในวันดังกล่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ที่โดมอเนกประสงค์ด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดสวัสดิการสังคมให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และส่งเสริมคุณภาพชีวิต รวมทั้งมีบทบาทในการดำเนินการลงทะเบียนผู้สูงอายุ เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รวมทั้งการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดี พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้สูงอายุทุกคน รวมทั้งจัดให้มีแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือไว้บริการให้แก่ผู้สูงอายุถึงสองจุด เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งผู้สูงอายุต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน รวมถึงเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ก็สวมหน้ากากอนามัยเช่นกัน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในสองแบบ คือแบบที่หนึ่ง ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่สอง กรณีที่ผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเอง ทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพคนชรา เป็นเงินช่วยเหลือที่ภาครัฐจัดสรรให้กับผู้สูงอายุ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ให้แก่ผู้สูงอายุ และจะมีการเปิดให้ผู้สูงอายุรายใหม่ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในปีงบประมาณถัดไป เข้ามาลงทะเบียนเพื่อขอสิทธิ์ในปีงบประมาณถัดไป โดยผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้รับเบี้ยยังชีพจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย ประกอบด้วย อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเงินสด หกร้อยสี่สิบหก ราย รายละ หกร้อย บาท เป็นเงิน สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเงินสด สี่ร้อยห้าสิบแปด ราย รายละ เจ็ดร้อย บาท เป็นเงิน สามแสนสองหมื่นหกร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเงินสด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย รายละ แปดร้อย บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเงินสด ยี่สิบสอง ราย รายละ หนึ่งพัน บาท เป็นเงิน สองหมื่นสองพัน บาท รวมรับเงินสด หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย เป็นเงิน แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ